รู้สึกไหมคะว่าเวลาเราเอา Notebook คู่ใจของเราออกไปทำงานเนี่ยเรามักจะมีปัญหากับการจัดวางอยู่เสมอค่ะ ไม่ค่อยจะสะดวกสบายสักเท่าไหร่เลย หรือบางทีนั่งทำงานก็เกิดอาการปวดเมื่อย จะยกมาวางบนตักเนี่ยก็จะร้อนจนเกินไป บางทีเราก็อยากจะนั่งทำงานบนโซฟาสบายๆ แล้วก็ทำงานกับ Notebook คู่ใจของเราไปด้วยใช่ไหมล่ะคะ แล้วปัญหาทั้งหมดนี้จะหมดไปค่ะ ด้วยโต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า ที่มีพัดลมและ USB ตัวนี้เลยค่ะจะนั่งจะนอนหรือจะเอนหลังก็เล่นสะดวกสบายได้ทุกท่วงท่า ให้คุณได้เล่น Notebook อิสระได้ดังใจต้องการ กับโต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า ใช้งานง่ายสามารถพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลา โต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า ตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้าขายดีที่ผลิตจากโรงงาน Original ในประเทศฮ่องกงค่ะ ใช้วัสดุที่มีคุณภาพมาตรฐาน แข็งแรงแล้วก็ทนทาน และสามารถรับน้ำหนักได้จริงค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ยอมรับจากยุโรปอีกด้วยค่ะ โต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า ใช้วัสดุทำจากอลูมิเนียมอลลอยในการผลิต ทำให้มีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม และเคลือบด้วยสีอโนไดซ์ นิยมใช้กับอลูมิเนียมโดยเฉพาะ สีไม่หลุดลอกง่าย และยังป้องกันสนิมอีกด้วยค่ะ มีพัดลม สอง ตัวเพื่อช่วยระบายความร้อน และ USB Hub เพิ่มอีก สาม ช่อง ความพิเศษของโต๊ะตัวนี้คือขาตั้ง สาม ท่อน ใช้ข้อต่อรุ่นใหม่แข็งแรง หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปรับตั้งได้หลากหลายท่า โต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า มีขนาด สี่สิบเก้า คูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ปรับความต่ำสูงของโต๊ะได้หลายระดับ สูงสุดถึง ห้าสิบหก เซนติเมตร และสามารถรับน้ำหนักในการวางสิ่งของได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มกลมๆสีดำที่บริเวณข้อต่อในแต่ละท่อนขาของโต๊ะที่มีตัวเลขบอกองศา กดปรับให้ได้องศาที่ต้องการทั้งสองข้างให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดซ้ำอีกครั้งแล้วปล่อย ขาโต๊ะก็จะล็อกที่องศานั่นเองโดยอัตโนมัติ และคุณก็สามารถประยุกต์ให้เป็นโต๊ะแบบอื่นๆได้ตามต้องการ โต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า มีให้คุณเลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะ ดำ เงิน ชมพูอมแดง ม่วง และน้ำเงิน และมั่นใจได้ค่ะ เพราะว่าเรารับประกันข้อต่อของโต๊ะ หนึ่ง ปีเต็ม ยังไม่หมดค่ะ เรายังแถมฟรี Silicone กันกระแทก หนึ่ง ชิ้น และ Mouse Pad อีก หนึ่ง ชิ้น รวมทั้งหมดมูลค่า สามร้อย บาท สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Today's Special by itruemart เท่านั้นค่ะ เพิ่มประสบการณ์ใหม่กับการใช้ Notebook ที่คุณรักกับโต๊ะวาง Notebook Press table รุ่น สี่สิบเก้า ที่มีพัดลมและ USB ค่ะ สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง เเก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ค่ะ หรือว่าจะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itruemart ดอท คอม สแลช ทูเดย์ ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดและเราจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศค่ะ โต๊ะวางโน้ตบุ๊ก Press Table รุ่น สี่สิบเก้า รุ่นมีพัดลมและ USB พิเศษเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท สั่งซื้อตอนนี้แถมฟรี Silicone กันกระแทกและ Mouse Pad รวมมูลค่า สามร้อย บาท โทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itruemart ดอท คอม สแลช ทูเดย์ สินค้ามีจำนวนจำกัดจัดส่งฟรีทั่วประเทศ